สวัสดีครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ซึ่งตรงกับวันแรม 6 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะนะครับผมนะวันนี้ สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับนะก็จะเป็นสีชมพูนะครับสีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์นะครับ ก็จะเป็นสีส้มและสีขาวนะครับ ส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีดำนะครับผมเลขนำโชคของวันนี้ก็คือเลข 6 เลข 3 เลข 2 เลข 5 เลข 4 เลข 9 และ เลข 1 ครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ คนที่ชมทาง TikTok นะ กด save กด repost นะฮะ กดไลค์กดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยกันแล้วกันนะครับ คนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับผม ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาที่ 599 บาท ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม ส่วนคนที่กดลิงก์ใน TikTok แล้วไม่ไปกด ติดตามโปรไฟล์และนะครับ กดส่งข้อความมาทาง inbox ได้เลยนะครับผมใน TikTok นะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดครับ ใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะสมหวังมีโชคลาภปังๆ ส่วนคนที่ เพิ่งชมครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับมาครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์ไพ่อยากบอกอะไรได้ไพ่7เหรียญในวันนี้ โดยภาพรวมนะครับ วันนี้กิจการต้องลุยหน่อยต้องทำเองนะครับนะวันนี้งานไม่ได้ง่ายเลยนะครับนะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับ การเงินก็เช่นกันนะฮะ โชคลาภยังไม่มีนะครับ การเงินเหงื่อไม่ตกก็ทำเองลำบากนะครับผมเนาะนะมันยังไม่มีโชคลาภนะครับ สุขภาพครับในวันนี้นะให้ระวังอาการปวดบวดไม่เมื่อยตามกระดูกนะครับ หรือว่านะให้ทานน้ำเยอะๆด้วยนะครับนะดูแลร่างกายกันหน่อย ความรักคนโสดวันนี้ความรักยังไม่สมหวังให้ระวังการงอนกันไปก็งอนกันมานะครับ เอาใจลำบาก คนที่มีคู่นะครับ ช่วงนี้ความรักมักจะต้อง อธิบายหรือต้องพูดคุยกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามักจะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะปัญหามันสะสม วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ขอกับพระภูมิเจ้าที่นะครับทำความสะอาดหิ้งพระให้ดีๆนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับผม ได้ไพ่6ถ้วยนะครับวันนี้โดยภาพรวมนั้นนะครับค่อนข้างจะดีเลยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับและคอยให้การช่วยเหลือ นะในเรื่องของงานก็น่าจะประสบความสำเร็จหัวหน้าจะชื่นชมชื่นชอบในตัวคุณ การเงินก็เช่นกันจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวันนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับสุขภาพนะดูแลร่างกายกันหน่อยเนาะช่วงนี้อากาศร้อนต้องทานน้ำบ่อยๆจิบน้ำเยอะๆนะครับ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้จะได้เจอคู่ที่ต่างวัยหรือรักที่ต่างวัยนะครับผมจะมีคนเข้ามาชอบคุณ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักอุปสรรคต่างๆนะครับจะมีผู้ใหญ่มาช่วยเคลียร์ได้ในปัญหาครอบครัวก็จะแฮปปี้นะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอพรกับไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กนะครับก็จะประสบความสำเร็จ จะมีโชคลาภครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่The Hangman วันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับมีเรื่องเครียดๆมีเรื่องให้ต้อง คิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ ต้องใช้ความคิดนะครับต้องระดมสมองมาช่วยกันนะครับเมื่อเกิดปัญหาก็ต้องช่วยกันแก้ไขนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้โชคลาภยังไม่มีนะใจเย็นๆนะครับผมสุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังเรื่องเครียดๆนะครับนะหรือว่าอาการปวดหัวไมเกรนความรักคนโสดยังไม่สมหวังนะครับวันนี้อยากอยู่เงียบๆนะครับนะอยากใช้ความคิดนะเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปหวังอะไรมากนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากคุณคิดเยอะคิดมากเลยทำให้ปวดหัวนะครับทำให้ความรักยังไม่สมหวังหรือว่ายังไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องนิ่งๆครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปทำบุญโรงพยาบาลนะครับหรือว่าทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับผม หนักให้เป็นเบาท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ The Chariot นะครับเป็นไพ่แห่งนักรบเพราะฉะนั้น โดยภาพรวมวันนี้ต้องต่อสู้นะครับต้องมีการเรียบเรียงงานให้ดีๆนะครับนะงานจะเยอะมากเต็มไม้เต็มมือนะครับบางทีต้องจัดระเบียบหน่อยเนาะ การเงินก็เช่นกันนะครับเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับวันนี้เนาะ สุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับและการทำงานหนักเกินไปบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับให้ระวังความขัดแย้งกับคนที่คุณกำลังชอบอยู่นะครับหรือว่าความไม่เข้าใจกัน คนที่มีคู่ปัญหาความรักมักจะเกิดจาก การจุกจิกจุกจิกของตัวคุณเองนะครับผมนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันนะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประจำวันเกิดนะอย่างพระปางอุ้มบาทนะครับ พุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับไปไหว้พระปางป่าเรไรนะครับจะได้มีโชคมีลาภนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่10ไม้เท้าวันนี้นะครับโดยภาพรวมนั้นเขาบอกว่ามือกำลังขึ้นทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะจับอะไรก็ร่ำรวยเนาะนะครับงานหนักเลยนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้วางเลยทีเดียวนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เงินจะได้จากการทำงานนะครับงานที่เยอะไปหมดเลยนะก็นำพาเงินที่ดีๆมาให้ด้วยนะครับสุขภาพนะครับช่วงนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าทำงานเยอะเกินไป ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้นะบางทีคุณก็เครียดนะครับนะแล้วก็ไม่ค่อยอยากเปิดใจให้ใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักก็นะครับคุณแบกเอาไว้ทุกเรื่องเลยนะครับในปัญหาความรักแต่ก็ ค่อยๆเคลียร์กันนะจะดีขึ้นครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าๆที่คุณนับถือนะครับเจ้าที่เจ้าทางต้นตระกูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่8ไม้เท้าวันนี้โดยภาพรวมแล้วจะได้รับการนำเสนองานดีๆนะครับหรืองานใหม่ๆที่เข้ามาเนาะเป็นความเมตตาจากผู้ใหญ่และจะประสบความสำเร็จนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีลาภลอยมาถึงมือแต่ถึงก้อนไม่ใหญ่แต่ก็ยังได้อยู่นะครับผมสุขภาพครับวันนี้ดูแข็งแรงนะการเจ็บป่วยก็ต้องดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาแอบรักแอบปิ๊งนะครับนะแล้วก็มีคนมาถูกอกถูกใจนะครับต้องบอกว่าสมหวังทีเดียว คนที่มีคู่วันนี้ความรักมักจะได้ของขวัญหรือว่าได้ข่าวดีจากแฟนหรือคนรักของคุณครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คุณนับถือได้เลยโดยเฉพาะสายพระแม่ต่างๆนะครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ The Emperor นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะ ได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์โดยภาพรวมถือว่าดีมากๆนะครับนะ โอกาสดีๆกำลังมาเพราะฉะนั้นต้องรีบคว้านะครับเอาไว้ในเรื่องของงานการเงินจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะครับคนที่ป่วยก็จะหายวันหายคืนนะครับ ความรักคนโสดครับช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่แนะนำมาเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้กับคุณเนาะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนะถือว่าดีทีเดียวนะครับเพราะว่านะปัญหาความรักที่จุกจิกอยู่ก็จะคลี่คลายแน่นอนนะครับแล้วก็แฮปปี้มากๆด้วยนะครับ
วันนี้ขอพรขอโชคลาภไหว้พระภูมิเจ้าที่นะครับ
ใครชมแล้วแชร์ใครชมแล้วนะฮะคอมเมนต์ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ